สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูคมนะครับก็มาสอนในรายวิชาของสุขศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยของ เรียนรู้ ตัวเรานะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของระบบประสาทกับการเจริญเติบโตและภาวะสุขภาพของวัยรุ่น เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องระบบต่อมไร้ท่อกับการเจริญเติบโต และภาวะสุขภาพของวัยรุ่นนะครับ เรื่องที่สามจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของร่างกาย และเรื่องที่สี่คือการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับวันนี้ เราก็จะมาเรียนในเรื่องที่หนึ่งคือ ระบบประสาทกับการเจริญเติบโตและภาวะสุขภาพของวัยรุ่น นะครับ ระบบประสาทกับการเจริญเติบโตและภาวะสุขภาพของวัยรุ่น เราจะมาเรียนเรื่องของความหมายและองค์ประกอบของระบบประสาทเนี่ยมีอะไรบ้าง ความสำคัญของระบบประสาทกับการเจริญเติบโตและการพัฒนาของวัยรุ่น ความสัมพันธ์ของระบบประสาทกับภาวะสุขภาพของวัยรุ่น และสุดท้ายคือการบำรุงรักษาระบบประสาทนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ความหมายและองค์ประกอบของระบบประสาท ระบบประสาทคืออะไร ระบบประสาทนะครับ มีหน้าที่ในการออกคำสั่งนะครับ การทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย และประมวลผลข้อมูลนะครับ ที่ได้รับมาจากการประสาทสัมผัสต่างๆ และการสร้างคำสั่งนะครับ ให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานนะครับ ซึ่ง องค์ประกอบของระบบประสาทเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ สมอง นะครับ อย่างต่อมาไขสันหลัง และสุดท้ายเส้นประสาท นะครับ ต่อมา ระบบประสาทเนี่ยได้แบ่งออกเป็นหลายๆระบบ ระบบแรกคือระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางคือ สมองนะครับ สมองทำการสั่งการ โดยไปส่งไปที่ไขสันหลัง นะครับ อย่างที่บอกว่าแบ่งออกมาเป็นสมองเราก็จะแบ่งออกเป็นอีกหลายส่วนนะครับ สมองของเราก็จะแบ่งออกเป็น นะครับ สมองเราเนี่ยมี ในหัวของเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรก สมองส่วนหน้า ส่วนที่สองคือสมองส่วนกลาง และส่วนสุดท้ายคือสมองส่วนท้ายนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่าหลังนะครับ เราใช้คำว่าท้าย ถ้าใช้คำว่าหน้า นี่คือส่วนหน้านะครับ ดูตามเมาส์ครูนะครับ นี่คือส่วนหน้า ส่วนต่อมาส่วนกลางนี่ครับตรงกลาง และสุดท้ายคือส่วนท้ายนี่คือส่วนท้ายแต่ถ้าเราบอกส่วนหลังนี่คือส่วนหลัง ซึ่งส่วนหลังเนี่ยมันคือ อยู่ในครอบคลุมของส่วนหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละส่วนมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับสมองส่วนหน้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย cerebellum นะครับ cerebellum นะครับ cerebellum เสียงตรงนี้นะครับ คือสมองส่วนหน้าส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ ทาลามัส นะครับ ทาลามัส นะครับตรงนี้คือ สมองส่วนหน้า อีกส่วนหนึ่ง ไฮโพทาลามัส นี่คือสมองส่วนหน้าจะมีสามส่วนนะครับซี cerebellum นะครับหนึ่งทาลามัสสองแล้วก็ไฮโพทาลามัสสามซึ่งให้จำไว้ว่า สมองส่วนไหนใหญ่ที่สุดนะครับให้เราจำไปเลย cerebellum เนี่ยใหญ่ที่สุดนะครับดูจากเมาส์ครูนี่ครับส่วนทั้งหมดนี่ครับ นะครับคือ cerebellum ทั้งหมดเลย คือสมองส่วนที่ใหญ่ที่สุด ต่อมาส่วนที่หนึ่งส่วนหน้าได้จบลงไปแล้ว ส่วนที่สองคือส่วนกลางนะครับเรียกว่าส่วนกลางเลยสมองส่วนกลางคือส่วนกลาง นะครับใช้ตรงๆเลยคือสมองส่วนกลางคือส่วนนี้นะครับสมองส่วนกลาง นะครับ ต่อมาสมองส่วนท้าย สมองส่วนท้ายประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งพอน นะครับพอน สอง เมดัลลาออบลองกาตา นะครับ สาม cerebellum นะครับ cerebellum และ ไขสันหลัง อย่างที่บอกว่า บางทีการเล่นของเรานะครับเราเคยดูเช่นข่าวหรือละครอะไรก็แล้วแต่ที่มีการตีที่ท้ายทอยนะครับตีที่ท้ายทอยแล้วก็สลบไปเนี่ย เนื่องจากอะไร นะครับไม่ได้บอกว่าโดนตีแล้วก็เจ็บแล้วก็สลบนะครับไม่ใช่เนื่องจากเนี่ย โดนกระทบกระทั่งในส่วนนี้นะครับส่วนของ cerebellum เนี่ย สมองส่วนท้าย นะครับซึ่งส่วนนี้ มันเป็นส่วนที่ ควบคุมการทำงาน ของระบบกล้ามเนื้อ นี่ครับเส้นประสาทอยู่เยอะมากเลยโดนกระทบกระทั่งไปปุ๊บ ถึงกับหลับไปได้เลยนะครับ ให้จำไว้ว่าองค์ประกอบของระบบประสาทเนี่ยซึ่งมีสมองเป็นหลักเลยเนี่ย สมองเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนหน้า ส่วนกลางและก็ส่วนท้าย นะครับส่วนหน้ามีอะไรบ้าง cerebellum เอ่อส่วนหน้า cerebrum ทาลามัส ไฮโพทาลามัส สมองส่วนกลางมีส่วนกลาง สมองส่วนท้าย pons medulla oblongata cerebellum และไขสันหลังนะครับจำไม่ยากนะครับจำง่ายๆนะครับ ต่อมา เราจะมาดูหน้าที่นะครับของแต่ละหน้าที่กันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่าง พรมีหน้าที่อะไรบ้างพร ควบคุมการเคี้ยวอาหารการหลั่งน้ำลาย ไฮโพทาลามัส อยู่ส่วนไหนครับไฮโพทาลามัสอยู่ส่วนหน้านะครับควบคุมการเต้นของหัวใจอารมณ์และความรู้สึก ซีรีเบรัม ควบคุมการทรงตัวของร่างกายอย่างที่บอกนะครับซีรีเบรัมอยู่ส่วนท้ายเห็นไหมครับควบคุมการเคลื่อนไหวเมื่อโดนกระทบกระทั่งปุ๊บเสียการทรงตัวหรืออาจจะทำให้หมดสติได้นะครับ ซีซีเบรัม ส่วนหน้า ส่วนหน้าเลยสมองส่วนหน้ามีความจำไหวพริบควบคุมส่วนที่อยู่ใต้อำนาจจิตใจนี่ครับทาลามัส สถานีถ่ายทอดกระแสประสาทรับความรู้สึก สมองส่วนกลางนะครับการเคลื่อนไหวของลูกตาและม่านตา ตรงนี้นะครับ ไขสันหลัง ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่รับกระแสประสาทจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับส่งไปยังสมอง และรับกระแสประสาทตอบสนองจากสมองเพื่อส่งไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย นะครับ ควบคุมปฏิกิริยารีเฟล็ก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า reflex action นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวจะมารู้กันว่า reflex action คืออะไร เรื่องน่ารู้หนึ่งเรื่องครับ ก่อนที่เราจะไปต่อ ไขสันหลังของคนเราจะมีความยาวประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร หนักประมาณ สามสิบ กรัมนะครับมีเนื้อเยื่อหุ้มไขสันหลัง สาม ชั้น ไขสันหลังส่วนนอกจะเป็นส่วนของเส้นใยประสาทซึ่งจะมีสีขาว ส่วนในจะเป็นเซลล์ประสาทที่มีสีเทา ไขสันหลังเป็นส่วนเชื่อมโยงประสาท สัญญาณประสาทระหว่างสมอง และโครงสร้างส่วนอื่นของร่างกายภายในไขสันหลังมีกลุ่มเซลล์ประสาทอยู่หลายแห่ง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยารีเฟล็ก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนี่ครับ จากความหมายอธิบายได้อย่างไรครับดูครับ ไปจับน้ำร้อนไปจับกาน้ำร้อนอุ๊บสะดุ้งโอ๊ย นะครับ นี่คือปฏิกิริยารีเฟล็กครับ มือเราไปจับของร้อนรู้สึกผ่องรู้สึกร้อน นั่นคือ มันเกิดปฏิกิริยารีเฟล็ก ซึ่งปฏิกิริยารีเฟล็กตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างกระทันหันส่งผลให้เด็กหญิงคนนี้ดึงแขนออกมาจากกาน้ำร้อนโดยอัตโนมัติ มีไหมครับใครไปจับกาน้ำร้อนแล้วก็จับอยู่งั้นรู้ว่าร้อนก็จับอยู่งั้นนะครับส่วนใหญ่ถ้าไม่ตั้งใจปุ๊บไปจับปุ๊บร้อนปุ๊บ มือก็จะกระตุกขึ้นมาทันที หรือบางที นะครับเราไปโดนของมีคมนะครับโดนเข็มจิ้มนะครับอยู่ดีโดนอะไรจิ้มมือปุ๊บปุ๊บก็จะสะดุ้งหยิบมือขึ้นมา ก็คือเป็นเขาเรียกว่าปฏิกิริยา reflex action นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับของ ปฏิกิริยา reflex นะครับนี่ครับภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับ นะครับแต่ย้อนกลับไปนะครับ นี่ครับ reflex action นะครับตรงนี้ภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมา ความหมายและองค์ประกอบของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทส่วนปลายนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่งครับ เส้นประสาทสมอง สอง เส้นประสาทไขสันหลัง สาม เส้นประสาทอัตโนมัติ แล้วเรามาสรุปความรู้กันอีกสักหน่อยนะครับว่าเราทบทวนกัน ระบบประสาทคือระบบหนึ่งของร่างกายที่ประกอบไปด้วยสมองนะครับไขสันหลังและเส้นประสาท ทำหน้าที่ควบคุมและประสานงานทำงานส่วนต่างๆของร่างกาย ลักษณะการทำงานแบ่งออกเป็นสองส่วนคือระบบประสาทส่วนกลางและส่วนปลายนะครับ เดี๋ยวขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประกอบด้วยสมองเนี่ยสมองแบ่งออกเป็นกี่ส่วน อย่าลืมนะครับสมองแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันอย่าลืมนะสามส่วน ส่วนหน้า ส่วนกลาง และก็ส่วนท้าย ส่วนหน้ามีอะไรกันบ้าง นี่ครับมีอะไรบ้าง มีสมองส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือ cerebellum cerebellum นี่ครับ cerebellum มีอะไรอีก ทาลามัส มีอะไรอีกทาโพไฮโพทาลามัส สามส่วน ส่วนกลาง มีส่วนกลางอยู่ ส่วนท้ายมีอะไรบ้างส่วนท้าย medulla oblongata cerebellum pons นะครับตรงนี้จำให้ดีนะครับครูออกสอบทุกปีเลยมีรูปสมองมาหนึ่งรูปนะครับมีรูปสมองมาหนึ่งรูปให้นักเรียนเอาคำอย่างเนี้ยไปชี้ให้ถูกนะบางคนนะครับหลายๆปีก็เอาสมอง cere cerebellum สมองส่วนท้ายไปอยู่ข้างหน้าสมองส่วนที่ใหญ่สุด cerebellum มาอยู่ส่วนท้าย นะครับ บางคนสมองส่วนกลางนี่คือน่าจะได้ที่สุดนะสมองส่วนกลางอยู่ตรงกลางแต่เอาสมองส่วนกลางไปอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่ามันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านหนังสือมาหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็อยากให้เราดูดีๆว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นข้อสอบแน่นอนครูออกทุกปีนี่ครับอยากให้เราทบทวนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับครูจะมี คลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนะครับสั้นๆนะครับให้เราดูเกี่ยวกับ ระบบประสาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน